คุณภาพชีวิตที่ดีคือความฝันของเราทุกคน สิ่งแรกที่เราไม่ควรมองข้ามคือการมีสุขภาวะที่ดีหรือ Body Wellbeing เพราะร่างกายของเราเองครับคือปัจจัยพื้นฐานที่สามารถส่งต่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของเราได้ ที่สำคัญการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ยังช่วยนำไปสู่การมีสุขภาพจิตที่ดี และยังมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างสุขภาวะองค์รวมที่ดีอีกด้วยครับ สุขภาวะทางกายหรือคือการตระหนักรู้ถึงการดูแลสุขภาพองค์รวม การมีทัศนคติที่ดีต่อร่างกาย หรือการมองเห็นถึงคุณค่าของร่างกายตัวเอง วันนี้ IMPRESSION ขอพาทุกท่านไปไขข้อสงสัยร่วมกันครับทำไมสุขภาวะทางด้านร่างกายหรือ Body Wellbeing ถึงมีความสำคัญไม่แพ้กับสุขภาวะด้านอื่นๆครับ 1. ครับสุขภาวะทางด้านร่างกาย คือพื้นฐานขององค์รวมของสุขภาวะทั้งหมด เนื่องจากอะไรครับ ร่างกายเองครับเป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยสามารถดูแลได้ก่อนเบื้องต้น และสามารถจัดการกับตัวเองได้ก่อนเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ถ้าร่างกายพร้อมครับ จิตใจครับ และสมองหรือสิ่งอื่น ๆ ที่ตามมาอารมณ์ต่าง ๆ ที่ตามมามันก็จะพร้อมมากตามไปด้วยครับ 2 ครับ แน่นอนครับ ร่างกายคือพื้นฐานฮะบุคลากรเองเนี่ยต้องการ energy ต้องการพลังงานในการทำงาน เพราะฉะนั้นเมื่อบุคลากรเองเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรง เขาเองก็จะสามารถเผชิญกับงานต่าง ๆ ที่เข้ามาได้ง่ายมากขึ้นครับ 3. ลดอัตราการเจ็บป่วยและเพิ่มคุณภาพชีวิตให้บุคลากรดีขึ้นครับ แน่นอนครับง่ายๆเลยครับ สุขภาพแข็งแรงครับ อาการเจ็บป่วยต่างๆครับไม่มากล้ำกลายแน่ๆครับ 4. ครับบุคลากรมีความสุขในการใช้ชีวิต และสนุกไปกับการทำงานครับ เนื่องจากเขาสามารถใช้สิ่งที่เขามีอยู่ได้อย่างเต็มที่ เมื่อเขาดูแลสิ่งที่เขามีอยู่ได้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ และมีความสุขกับกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ครับ โดยสรุปแล้วสุขภาวะทางกายหรือ body well-being คือการรับรู้ถึงความสำคัญของสุขภาพร่างกายที่ดี การรู้จักร่างกายตัวเอง และการดูแลร่างกายอย่างเหมาะสม สุขภาวะทางด้านร่างกายที่ดี ยังเป็นพื้นฐานและรากฐานที่ดีในการส่งผลกับสุขภาวะทางด้านอื่นๆด้วยครับสำหรับองค์กรที่อยากสร้างสุขภาวะองค์รวมที่ดี และมอบความเป็นอยู่ที่ดีให้กับบุคลากร IMPRESSION พร้อมช่วยครับ ด้วยหลักสูตรการดูแลสุขภาวะทางกายหรือ Body Wellbeing ในหลักสูตรนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดมุมมอง ในเรื่องของสุขภาวะทางกายอย่างครบถ้วน ทั้งความหมายและความสำคัญของ Body Wellbeing ควบคู่ไปด้วยกับกิจกรรมสุดสนุก และความรู้มากมาย ที่จะช่วยให้ทุกคนมีสุขภาวะทางกายที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม สนใจหลักสูตรนี้ครับ Body Wellbeing ครับ ติดต่อทีมงาน IMPRESSION ได้เลยครับ ร่วมยกระดับองค์กรของคุณ เพื่อให้มีสุขภาวะทางด้านร่างกายที่ดี และยั่งยืนต่อไปนะครับ